เฮ้ยครับไอาบน้ำป่ะอุ well, ้ยถูกใจถูกใจถูกใจว่าฝาดิอุ้ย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 ตัวอะไรอุ้ยอุ้ยตัวอะไรตัวอะไรป๋วมาแล้วมาแล้ว

เซ็กมะเซ็กมะเฮ้ยเอองั้นแค่จังเลยะจนพอแล้วเหนื่อยแล้วพอแล้วครับผม